กรณีที่ว่ามีการเรียกรับเงินเนี่ยเขายืนยันด้วยเกียรติว่า ไม่มีใครเรียกรับเงินเลย นะ แล้วก็ยอมรับว่าวันนั้นน่ะ มีการ โต้เถียงกันบ้างเพราะว่าหนึ่งการสื่อสารแล้วก็ประกอบกับว่าเขาก็คงไปเที่ยวมานะคงไปเที่ยวมา ก็มีการดื่มมาบ้างนะครับดื่มบ้าง ดังนั้น แล้วเวลาที่ตำรวจพบพบเนี่ยก็คือขอดูพาสปอร์ต นะทางนั้นก็ อ้างว่าไม่ได้ติดตัวมา แต่สามารถให้เพื่อนมาได้ก็เลยให้รอตำรวจก็รอว่าเมื่อไหร่จะมา มานะครับจนกระทั่ง ก็มันก็คงใช้เวลาพอสมควร นะตำรวจก็ เขาผู้กองเขาก็พิจารณาแล้วว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอาชญากรอะไรนะแล้วก็คนท่องเที่ยวนะ ท่านจะรอ พาสปอร์ตก็ดูแล้วท่าทางก็พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ นะ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็เชิญเขากลับไป ก็เลยทำให้ ทำให้เราก็ว่าค่อนข้างแน่ใจว่ามันน่าจะเป็นไปตามที่ผู้ปฏิบัติเขาพูดว่าไม่มีไม่มีเหตุการณ์เช่นนั้น
ตำรวจชุดที่ปฏิบัติการเนี่ยครับเคยได้รับการถูกร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกรับหรือถูกร้องเรียนเรื่องเรื่องอื่นๆบ้างไหมครับ
ก็สอบถามจากผู้บัญชานะครับทั้งท่านรองผู้กำกับปแล้วก็ท่านผู้กำกับก็ ก็ไม่ไม่มีนะ รูปแบบนี้แล้วก็มีนายตำรวจ ยศร้อยเอกทั้งสองคนที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ ตัวเขาก็ยืนยันว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด นะว่าอยู่นะอยู่นั้นว่าเขาอยู่ เขาอยู่ซึ่ง เราก็ต้องต้องเชื่อว่าในเมื่อคนเป็นยศร้อยตำรวจเอกยืนยันว่าก็อยู่ไม่ได้ว่าไปไหนก็อยู่ทั้งสองคน แล้วก็ยืนยันว่าลูกน้องก็ไม่ไม่ไม่มีพฤติการแบบนั้นที่แอบไปแล้วก็ ก็ไปไปเรียกเงินต่างๆ
ถ้าอย่างนั้นในกรณีนี้ถือว่าเสื่อมเสียในเชิงของกฎหมายมันเข้าองค์ประกอบที่จะพิทักษ์ผลประโยชน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไหมครับท่าน
ก็
หมายถึงเราฟ้องร้องเขากลับได้ไหม
อ๋ออันนั้นก็เดี๋ยวต้องให้ผู้บัญชาท่านตัดสินใจอีกทีตอนนี้หน้าที่เราเนี่ยคือเราต้องพิสูจน์ตัวคนของเราก่อนว่าเราไม่ได้ทำเช่นนั้นจริงๆนะครับ เราไม่ได้ทำเช่นนั้นจริงๆนะครับนะ
และในกรณี
ทีนี้เราพูดไปเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาหลักฐานเพื่อเพื่อให้เขาเชื่อ ไม่งั้นเขาก็หาว่าก็แก้ตัวไปแก้ตัวมาซึ่งเดี๋ยวทางสน.ห้วยขวางเนี่ยนะก็จะพยายามหาหลักฐานกล้องตัวอื่นเพื่อลบล้างคำที่เขากล่าวเช่นเขาบอกว่าเดินเข้าซอยไปและอะไรต่างๆนะ
แต่ถ้า
ก็จะหากล้องตัวนั้น
แต่ถ้ามันไม่จริงคือมันเข้าข่ายองค์ประกอบพรบคอมแม้ว่าผู้ต้องหาอ่าผู้หญิงคนนี้อาจอยู่นอกและห่างจากไทยมันสามารถครอบคลุมไหมท่าน
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องต้องให้ฝ่ายกฎหมายเขาดูอีกทีแล้วผู้บัญชาท่านตัดสินใจอีกทีนะ เอ่อดังนั้นตอนนี้หน้าที่แรกของพวกผมเนี่ยคือว่า ต้องต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเราไม่ได้ทำเช่นนั้นตามที่เขากล่าวอ้างเขาไม่ได้กล่าวหาเราแต่เขากล่าวอ้าง